พระปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในข้อว่าท่านมาแข่งคู่กับเราผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ท่านไม่อาจเพื่อเทียมทันได้เลย มีความว่า ปัญญาเรียกว่าโทนา เครื่องกำจัด ได้แก่ความรู้ ความรู้ทั่ว ละถึง ความไม่หลง ความเลือกเฟ้นธรรม ความเห็นชอบ เพราะเหตุไร ปัญญาจึงเรียกว่าโทนา เพราะปัญญานั้นเป็นเครื่องกำจัด ล้าง ชำระ ซักฟอก ซึ่งกายทุจริต ละถึงอภิสังขารฝ่ายอกุศลทั้งปวง อีกอย่างหนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เป็นเครื่องกำจัด ล้าง ชำระ ซักฟอก ซึ่งมิจฉาทิฏฐิ ละถึง สัมมาวิมุตติ เป็นเครื่องกำจัด ล้าง ชำระ ซักฟอก ซึ่งมิจฉาวิมุตติ อีกอย่างหนึ่ง อริยมรรคมีองค์8 เป็นเครื่องกำจัด ล้าง ชำระ ซักฟอก ซึ่งอกุศลทั้งปวง ทุจริตทั้งปวง ความกระวนกระวายทั้งปวง ความเร่าร้อนทั้งปวง ความเดือดร้อนทั้งปวง อภิสังขารฝ่ายอกุศลทั้งปวง ละถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงกำจัดราคะ บาป กิเลส ความเร่าร้อนเสียแล้ว เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด